สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Like Series วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง คุณหมอสุดเนียบกับนางพยาบาลโขดหินใน อี พี ที่ หก และ เจ็ด กันต่อนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วเมื่อมีผู้หญิงที่มีหน้าตาเหมือนกับอดีตคนรักของพระเอกมาหา มันทำให้เขานึกถึงมิโนริขึ้นมา เธอได้แนะนำตัวว่าเธอชื่อมิโอริ เป็นน้องสาวฝาแฝดของมิโนรินั่นเอง ทำให้คนในแผนกต่างซุบซิบกันด้วยความสงสัย เพราะไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน รวมถึงพระเอกของเราด้วย มิโอริเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เธอเป็นคุณหมอแผนกหัวใจที่จะเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลเดียวกันกับพระเอก หลังจากที่เธอเข้ามาทักทายพระเอกแล้ว เธอก็ขอตัว บรรยากาศในตอนนี้มันช่างเงียบซะเหลือเกิน พระเอกที่ยืนนิ่ง จู่ๆเขาก็เดินออกไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้นางเอกรู้สึกเป็นกังวล คุณหมอโคอิชิกาวะก็เข้ามาขอโทษพระเอกที่ไม่ได้บอกเอาไว้ล่วงหน้า แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ และยังบอกอีกว่าถ้าเธอเป็นหมอที่เก่ง เขาก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว จากนั้นคุณหมอโคอิชิกาวะก็ได้เอาบัตรเชิญไปงานสัมมนามาให้กับพระเอก ซึ่งมันก็ดันไปตรงกับวันที่เขาจะไปเดทกับนางเอกพอดี ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธว่าจะไม่ไป แต่มันดันเป็นคำเชิญของศาสตราจารย์ที่พระเอกเคารพ ทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธได้หลังจากนั้นตารางงานของพระเอกก็ถูกเปลี่ยน ทำให้รุ่นพี่พยาบาลที่แผนกรู้ รวมถึงนางเอกของเราด้วย เธอจึงรีบวิ่งเข้ามาดูด้วยความงง เพราะพระเอกยังไม่ได้บอกอะไรเธอเลย ทำให้เธอรู้สึกผิดหวังนิดๆ หลังจากนั้นนางเอกก็บังเอิญเห็นพระเอกพอดี เธอจึงจะเข้าไปทัก แต่หมอมิโอริที่กำลังวิ่งลงบันไดมา กลับเรียกพระเอกไว้ซะก่อน โดยความรีบทำให้เธอสะดุดขาตัวเอง และล้มไปที่พระเอก แต่เขาก็สามารถรับตัวเธอเอาไว้ได้ทันจากนั้นเธอก็คุยกับเขาเรื่องสัมมนา ที่เธอก็ถูกเชิญให้ไปงานนี้ด้วยเช่นกัน นางเอกที่เห็นภาพตรงหน้าก็รู้สึกเสียใจ และเกิดความกังวล เธอจึงรีบวิ่งไปหาหัวหน้าพยาบาล และขอร้องให้ช่วยสลับวันหยุดให้เธอหน่อย เพราะเธอจะขอลาไปงานสัมมนากับพระเอกนั่นเอง นางเอกบอกว่าเธอรู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ดี เมื่อรู้ว่าหมอมิโอริกับพระเอกจะไปงานนี้ด้วยกัน หัวหน้าพยาบาลก็บอกให้นางเอกใจเย็นๆ เดี๋ยวเธอจัดให้ พร้อมทั้งเอาใจช่วยนางเอกอีกต่างหากหลังจากนั้นนางเอกก็ไปบอกพระเอกว่าเธอจะไปด้วย แต่เขากลับดุเธอว่าจะตามเขาไปทำไม เขาไปแค่วันเดียวเอง และบอกให้นางเอกรอเขาอยู่ที่นี่ ในคืนนั้นนางเอกก็มาปรึกษาริวโกะพี่สาวของพระเอก ริวโกะบอกว่าถ้าไม่ยอมให้ไปด้วย ก็แอบตามไปซะเลย ก่อนจะบอกให้นางเอกฮึดสู้อีกครั้ง นางเอกที่ได้กำลังใจมาเกินร้อย ก็พร้อมที่จะลุยต่อในวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้น พระเอกเริ่มออกเดินทาง โดยมีนางเอกแอบตามเขาไปติดๆและเมื่อถึงที่หมาย เธอก็ดันเห็นพระเอกกับมิโอรินั่งรถไปด้วยกัน เธอจึงรีบบอกให้คนขับรถขับตามรถของพวกเขาไป แต่รถของพระเอกก็ได้หายไปแล้ว ทำให้เธอตามพวกเขาไม่ทัน หลังจากนั้นเธอก็มาเดินอยู่ข้างทาง เพราะไม่รู้ว่าจะไปตามพระเอกที่ไหน ทำให้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งที่ทำกระเป๋าเงินหาย นางเอกก็เลยช่วยหา แต่แล้วจู่ๆคุณลุงก็ดันล้มลง ก่อนจะหมดสติไป นางเอกจึงรีบทำการปฐมพยาบาลทันที และบอกให้คนแถวนั้นช่วยโทรเรียกรถโรงพยาบาล ในขณะที่เธอกำลังปั๊มหัวใจคุณลุงอยู่นั้น พระเอกก็มาเห็นพอดี เขาจึงเข้าไปช่วย ส่วนนางเอกก็แอบตกใจ ที่เธอได้เจอกับพระเอกโดยบังเอิญ พวกเขาช่วยคุณลุงกันอย่างชำนาญ และเหตุการณ์นี้เองก็ทำให้พระเอกเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของนางเอก นับตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน เธอดูเก่งขึ้น และมีความพร้อมในการเป็นพยาบาล สามารถอธิบายอาการกับเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่พระเอกกำลังจะขึ้นรถไปกับเจ้าหน้าที่ เขาก็หันมาเรียกให้นางเอกขึ้นรถไปกับเขาด้วย หลังจากที่พวกเขาทั้งคู่สามารถช่วยคุณลุงได้สำเร็จ นางเอกที่โดนจับได้ว่าแอบตามมา เธอจึงถามพระเอกไปอย่างกล้าๆกลัวๆว่าเขาโกรธเธอไหม แต่พระเอกกลับบอกว่าเขารู้ตั้งนานแล้วว่านางเอกตามเขามา จากนั้นพวกเขาก็เดินเล่นกันอยู่ในเมืองสักพัก และพระเอกก็ถามนางเอกว่าพักอยู่ที่ไหน เธอจึงบอกว่าริวโกะจัดการให้เธอเรียบร้อยแล้ว และเมื่อพวกเขามาถึงที่โรงแรม ก็ทำให้รู้ว่านี่มันเป็นแผนการของริวโกะนั่นเอง เพราะเธอได้ทำการจองห้องพักห้องเดียวกันให้กับพวกเขา เมื่อพวกเขาเข้ามายังห้องพัก นางเอกก็เริ่มทำตัวไม่ถูกที่ได้อยู่กับพระเอกด้วยกันสองต่อสอง เธอวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในห้อง ซึ่งพระเอกก็มองดูเธออยู่เงียบๆ และเมื่อเขากำลังเดินไปหาเธอ มันก็ทำให้เธอตกใจและสะดุดขาตัวเอง นางเอกที่กำลังจะล้ม เธอจึงรีบคว้าเสื้อของพระเอกเอาไว้ ทำให้เขาล้มลงไปด้วย ทั้งคู่จ้องตาประสานกันบนเตียง ก่อนจะรีบลุกขึ้นกันอย่างรวดเร็ว บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความเขินนี้ ทำให้นางเอกของเราขอตัวไปอาบน้ำ เพื่อที่เธอจะได้หลบมาตั้งหลักในห้องน้ำนั่นเอง แต่ยายพี่สาวตัวดี แอบใส่ชุดนอนเซ็กซี่เซ็กซี่มาให้เธอด้วย เธอจึงรีบโทรไปหาริวโกะเพื่อถามว่านี่มันอะไรกันเนี่ย ริวโกะก็บอกว่าขอให้คืนนี้เป็นคืนที่พิเศษ ก่อนจะรีบวางสายไป และเมื่อนางเอกออกมาจากห้องน้ำก็พบว่าพระเอกนอนหลับไปแล้ว เธอจึงเดินเข้าไปหาเขาไกลๆ และกระซิบบอกฝันดี ก่อนจะขึ้นไปนอนบนเตียงข้างๆเขา จากนั้นไม่นาน พระเอกก็ลืมตาขึ้นมามองเธอ เมื่อเขาเห็นว่าเธอหลับไปแล้ว เขาก็เลยแอบจูบ goodnight kiss เธอซะเลย วันรุ่งขึ้น นางเอกตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอกับพระเอกแล้ว เขาเขียนโน้ตให้เธอตามเขาไปที่งานสัมมนา ซึ่งเธอก็มาทันเวลา ตอนที่พระเอกกำลังขึ้นไปพูดพอดี หลังจบการบรรยายก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ถามสิ่งที่สงสัย ซึ่งเขาถามพระเอกว่าสำหรับคุณหมอแล้ว อะไรคือสิ่งที่คุณหมอให้ความสำคัญที่สุด พระเอกตอบกลับไปว่า เมื่อก่อนเขาก็แค่คิดว่าจะต้องรักษาผู้ป่วยให้ได้ และไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้พวกเขามีชีวิตรอด แต่สุดท้ายผลมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด เขาไม่สามารถช่วยเหลือทุกชีวิตได้ ซึ่งมันกลายเป็นหนี้ก้อนโตที่เขาจะต้องชดใช้ให้แก่ผู้ป่วย เขาจะใช้แรงที่มีรักษาผู้ป่วยให้ได้มากที่สุด และนี่ก็คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขา หมอมิโอริที่นั่งฟังอยู่ ก็รู้สึกประทับใจในตัวพระเอกขึ้นมา และเมื่องานสัมมนาจบลง หมอมิโอริก็ได้เข้ามาทักทายนางเอก เพราะเธออยากทำความรู้จักกับผู้หญิงที่สามารถทำให้พระเอกก้าวข้ามพี่สาวของเธอไปได้ นางเอกที่ไม่ได้มั่นใจในความรู้สึกของพระเอกอยู่ก่อนแล้ว เธอจึงบอกไปตามตรงว่าเธอเป็นคนเข้าหาพระเอกก่อน เธอมาทำงานที่นี่ก็เพราะเขา ซึ่งเธอก็เป็นแค่เด็กใหม่คนหนึ่งที่ชอบทำงานผิดพลาดอยู่บ่อยๆ และได้มาอยู่ในความดูแลของพระเอกนั่นเอง หมอมิโอริที่ได้ฟัง เธอก็ยิ้มออกมา และบอกว่านางเอกตรงข้ามกับพี่สาวของเธอทุกอย่างเลย และนั่นก็ยิ่งทำให้นางเอกขาดความมั่นใจมากขึ้นไปอีกวันต่อมานางเอกก็มาทำงานตามปกติ แล้วก็โดนรุ่นพี่แซวเรื่องที่ได้ไปเดทกับพระเอกมา นางเอกก็ได้แต่ยิ้มกลบเกลื่อนความรู้สึกแย่ของตัวเอง และจู่ๆคนไข้ฉุกเฉินก็อาการกำเริบ ทำให้พระเอกหมอคิซุกิและหมอมิโอริได้ทำงานร่วมกันครั้งแรก เมื่อคนเก่งมาอยู่รวมกัน พวกเขาก็ทำงานเข้าขากันได้อย่างดี โดยเฉพาะพระเอกกับหมอมิโอริ นางเอกที่อยู่ในห้องผ่าตัดด้วย เธอได้แอบมองดูพวกเขาโดยความรู้สึกของผู้แพ้ เพราะเธอไม่สามารถเทียบอะไรกับหมอมิโอริได้เลย เมื่อการผ่าตัดจบลง นางเอกก็บังเอิญได้ยินหัวหน้าพยาบาล คุยกับหมอโคอิชิกาวะ เรื่องที่พระเอกทำงานเข้าขาได้ดีกับหมอมิโอริ และพวกเขาก็หวังว่าหมอมิโอริจะเป็นคู่หูที่ดีของพระเอกได้ในอนาคต นางเอกที่ได้ฟังก็รู้สึกหดหู่ขึ้นมา จากนั้นเธอก็เดินไปหาพระเอกที่ห้อง แต่กลับเจอหมอมิโอริกำลังสารภาพรักกับพระเอกอยู่พอดี เธอจึงรีบเดินหนีออกมาจากตรงนั้น นางเอกเธอมานั่งดื่มอยู่คนเดียว แต่แล้วหมอคิซุกิก็เข้ามานั่งเป็นเพื่อน เธอจึงได้ระบายความอัดอั้นตันใจทั้งหมดให้เขาฟัง และคิดว่าหมอมิโอริเหมาะสมกับพระเอกมากกว่าเธอซะอีก เมื่อเธอพูดจบ เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และเมื่อเธอตั้งสติได้ เธอก็บอกลาหมอคิซุกิ แต่เขากลับดึงตัวเธอเข้ามากอด พร้อมบอกว่าเขาชอบเธอ ทำให้นางเอกตกใจและรีบผลักเขาออกไป เธอกล่าวขอบคุณเขาด้วยความจริงใจ แต่ความรู้สึกของเธอที่มีต่อพระเอก มันมากจนเธอไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของเขาได้ ซึ่งหมอคิซุกิก็เข้าใจดี และเขาก็รู้คำตอบอยู่แล้ว เพราะนางเอกมั่นคงในความรัก มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาชอบเธอจากนั้นเขาก็บอกให้นางเอกไปคุยกับพระเอกตรงๆ เกี่ยวกับความรู้สึกในตอนนี้ และเมื่อนางเอกกลับมาถึงห้องพัก เธอก็ได้เจอกับพระเอกพอดี พระเอกที่สังเกตเห็นว่านางเอกผิดปกติไป เขาเลยถามว่าเป็นอะไร นางเอกจึงพูดความในใจออกมาจนหมด เธอบอกกับพระเอกว่าหมอมิโอริทั้งสวยและเก่ง ดูเหมาะสมกับเขามากกว่าเธอ ที่เรื่องงานก็ไม่เอาไหน แถมยังเมาและนิสัยไม่ดีอีกต่างหาก พระเอกที่ได้ฟัง เขาก็เดินมาผลักหัวนางเอกเบาๆ และบอกว่าเธอจะมาพูดอะไรตอนนี้ เรื่องที่เขากับเธอดูไม่เข้ากัน มองมาจากล้านปีก่อนยังรู้เลยจากนั้นเขาก็โน้มตัวเข้าไปจูบเธออย่างแนบแน่น แต่แล้วริวโกะก็กลับมาพอดี ทำให้พวกเขารีบผละออกจากกันอย่างรวดเร็ว ริวโกะแอบยิ้มกลุ้มกลิ่มที่เห็นพวกเขา นางเอกที่กำลังเขิน เธอก็กำลังจะหนีกลับห้อง แต่ก็โดนริวโกะห้ามเอาไว้ และชวนให้มาดื่มด้วยกัน เมื่อทั้งคู่นั่งดื่มด้วยกันสักพัก ริวโกะก็ได้มอบตั๋วไปเที่ยวสวนสนุกให้กับนางเอก เพื่อที่จะให้พวกเขาไปเดทกัน นางเอกหันไปยิ้มกับพระเอกด้วยความดีใจ แต่เขากลับบอกว่าเขายังไม่ได้บอกเลยว่าจะไปด้วย ทำให้ริวโกะไม่พอใจ เธอเลยหันไปด่าน้องชายตัวเอง พระเอกผู้ที่ไม่เคยชนะพี่สาวตัวเองเลยสักครั้ง ก็ต้องยอมแพ้ไปโดยปริยาย วันต่อมาหมอมิโอริได้เข้ามาคุยกับนางเอก เธอบอกว่าเธอโดนพระเอกปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย ซึ่งมันทำให้เธอเสียใจอยู่ไม่น้อย แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนถึงที่สุด ก่อนจะหันมาขอโทษนางเอกที่พูดออกมาแบบนี้ ทำเอานางเอกของเราทั้งสับสนและกังวลไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นนางเอกก็มาทำงานตามปกติ และได้บังเอิญเจอกับหมอคิซุกิพอดี เธอพยายามหลบหน้าเขา แต่หมอคิซุกิก็เรียกเธอเอาไว้ เพื่อจะขอเคลียร์ความรู้สึกกัน เขาบอกกับนางเอกว่าเขายังคงเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของเธอ เพราะฉะนั้นให้ทำตัวปกติเหมือนเมื่อก่อนได้แล้ว ก่อนจะโม้นางเอกกลับไปว่าในโรงพยาบาลเขาน่ะค่อนข้างป๊อปมากเลยทีเดียว และนั่นก็ทำให้นางเอกหัวเราะออกมาด้วยความรู้สึกที่สบายใจ เย็นวันนั้นในขณะที่นางเอกกำลังกลับบ้าน จู่ๆก็โดนผู้ชายคนหนึ่งดึงตัวเธอมาแนะนำกับผู้หญิงอีกคน ว่านางเอกเป็นแฟนใหม่ของเขาทำให้เธอโดนผู้หญิงคนนั้นสาดน้ำใส่อย่างไม่ทันตั้งตัว หลังจากนั้นพี่โยงก็พานางเอกมาซื้อชุดใหม่เพื่อเป็นการขอโทษ แต่นางเอกก็ไม่รับและรีบจ่ายเงินคืนเขาไป ระหว่างนั้นนางเอกก็ทำบัตรประจำตัวหล่น พี่โยงเก็บได้ เขาจึงเรียกเธอเอาไว้ นางเอกกล่าวขอบคุณเขาก่อนจะขอตัวกลับ และดูเหมือนว่าพี่โย่งคนนี้จะแอบปิ๊งนางเอกของเราเข้าซะแล้ว วันต่อมานางเอกโดนเรียกตัวไปยังห้องผู้ป่วย วี ไอ พี ซึ่งคนไข้ได้ระบุชื่อของเธอไว้อย่างชัดเจน และเขาคนนั้นก็คือพี่โย่งที่เธอเจอเมื่อวันก่อนนั่นเอง เขามีชื่อว่าคามิโจ เป็นทายาทบริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่ เมื่อเธอได้เจอกับเขาก็ทำให้เธอตกใจ เพราะไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีก คามิโจทักทายเธออย่างเป็นมิตร และพูดถึงเรื่องเด่นเมื่อคราวก่อน ว่ามันสนุกมากๆเลยทำเอาทุกคนในห้องถึงกับงง รวมถึงพระเอกที่ยืนไม่พอใจอยู่ข้างๆ นางเอกก็รีบหันไปแก้ตัวกับพระเอกทันทีทำให้คามิโจรู้แล้วว่า พวกเขากำลังคบกันอยู่นั่นเอง จากนั้นหมอโคอิชิกาวะได้แนะนำตัว และบอกว่าพระเอกจะมาเป็นแพทย์ประจำตัวให้กับเขาทั้งคู่ทักทายกันตามมารยาท จากนั้นคามิโจก็บอกว่าเขาจะให้นางเอกมาเป็นพยาบาลพิเศษดูแล ซึ่งทุกคนในห้องต่างลำบากใจ แต่เขาก็ไม่สน ใช้ความเป็น วี ไอ พี กดดัน จนหัวหน้าพยาบาลต้องยอมแพ้ นางเอกจึงกลายมาเป็นพยาบาลดูแลเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อตกลงกันเสร็จเรียบร้อย พระเอกก็เดินออกมาด้วยอารมณ์หงุดหงิด นางเอกก็พยายามตามมาอธิบาย แต่ก็โดนคามิโจโทรเรียกให้กลับไป ทำให้พระเอกยิ่งหึงนางเอกมากขึ้นไปอีกหลังจากนั้นพวกคุณหมอก็มาปรึกษากันถึงวิธีการรักษาของคามิโจ เขาเป็นโรคหัวใจที่มีการอักเสบของท่อหลอดเลือดแดง ซึ่งเป็นโรคที่ค่อนข้างซับซ้อน คามิโจรักษามาทุกวิธีกับหมอคนเก่งๆมากมาย และผ่านการผ่าตัดเปิดทรวงอกมาแล้วถึงสองครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาจะไม่ยอมผ่าตัดเปิดทรวงอกอีกแล้ว ทำให้พระเอกต้องรักษาอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างยากสำหรับเคสนี้ วันต่อมานางเอกก็เข้าไปดูแลคามิโจเป็นปกติเหมือนทุกๆวัน แต่วันนี้เขาได้เรียกเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่ห้องด้วย ซึ่งเพื่อนๆของเขาต่างก็คบเขาเพราะความรวย ในคืนนั้นคามิโจเดินมาหานางเอกที่แผนก ซึ่งเขาไม่รู้ว่านางเอกเลิกงานไปแล้ว จากนั้นพระเอกก็เข้ามาพอดี เขาเลยเดินเข้าไปถามคามิโจว่าเป็นอะไรหรือเปล่า คามิโจบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร ก่อนจะพูดจากวนประสาทกลับไปว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆ ที่ช่วงนี้นางเอกต้องมาดูแลเขาบ่อยๆ จนอาจจะไม่มีเวลาให้กับพระเอก แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาเข้าใจและไม่ได้โกรธก่อนจะขอตัวออกไป และเมื่อคำพูดของเขาไม่ได้มีผลต่อพระเอก มันก็ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจที่มันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่หวัง ในเช้าวันหยุดพระเอกกับนางเอกก็ได้มาเดทกันที่สวนสนุก ซึ่งนางเอกของเราก็ดูจะแฮปปี้สุดๆ เธอวางแผนที่จะเล่นเครื่องเล่นเอาไว้มากมาย ก่อนจะเดินนำพระเอกไปด้วยความตื่นเต้น ในระหว่างที่นางเอกกำลังเดินไปนั้น พระเอกก็ได้สังเกตเห็นว่าไหมพรมที่เสื้อของนางเอกถูกเกี่ยวทำให้หลุดเป็นเส้นทางยาว และยิ่งนางเอกเดิน ไหมพรมก็ยิ่งหลุดไปเรื่อยๆ เขาจึงเดินตามเก็บไปให้เธอ ส่วนนางเอกของเราก็ยังไม่รู้ตัว และยังจะไปขำพระเอกอีกว่าเขาไปเก็บเชือกอะไรมาทำให้พระเอกมองเธอด้วยความเหนื่อยใจในความโก้ของเธอ หลังจากที่พวกเขาเล่นเครื่องเล่นกันไปได้สักพัก พระเอกก็เริ่มไม่ไหว เขาจึงมานั่งพัก นางเอกที่ไปซื้อไอศครีมมาให้ ก็ถามด้วยความเป็นห่วง แต่เขากลับปากแข็ง และบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย จากนั้นพวกเขาก็มานั่งกินไอศครีมด้วยกัน นางเอกเธอกินเลอะอย่างกับเด็กๆ ไอศครีมไปติดอยู่ที่จมูกโดยไม่รู้ตัว พระเอกเห็นก็เลยเช็ดให้ แต่แล้วเธอก็คิดอยากจะให้เขาเช็ดให้อีก เลยแกล้งทำไอศครีมเลอะที่ปาก และเมื่อพระเอกเห็นดังนั้น เขาก็อดใจในความน่ารักของนางเอกไม่ไหว เขาเลยเข้าไปเช็ดปากให้เธอด้วยการจูบไปหนึ่งที ทำเอานางเอกของเราเขินตัวบิด รวมไปถึงคนดูอย่างเราด้วยในคืนนั้นพวกเขาก็มานั่งชิงช้าสวรรค์ และมันก็ทำให้นางเอกรู้ว่าพระเอกกลัวความสูง แต่เขาก็ยอมขึ้นมาเป็นเพื่อนเธอ นางเอกก็เลยไปนั่งข้างๆเขา และบอกว่าได้มาเดทกับเขาที่นี่ มันดีที่สุดเลยวันต่อมานางเอกโดนคามิโจเรียกตัวอีกแล้ว แต่คราวนี้เขาอาการกำเริบจริงๆ นางเอกจึงเรียกให้พระเอกมาดูอาการ และเมื่ออาการของเขาดีขึ้น ทุกคนในแผนกจึงรีบทำการปรึกษากันอีกครั้ง เรื่องขั้นตอนการรักษา ตัดมาที่คามิโจ เขาได้ยื่นข้อเสนอให้กับนางเอก ว่าเขาจะให้ทุกอย่างที่นางเอกต้องการ ขอเพียงให้นางเอกอยู่ข้างๆเขาตลอดไป นางเอกก็ปฏิเสธ แต่เขาก็ดึงตัวเธอเข้าไปกอดอย่างไม่ทันตั้งตัว นางเอกพยายามขัดขืน แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย ซ้ำยังกอดเธอแน่นขึ้นไปอีก แต่แล้วพระเอกก็เปิดประตูเข้ามาเห็นภาพตรงหน้าพอดี เขาพยายามเก็บอารมณ์ และเข้ามาตรวจร่างกายของคามิโจอย่างปกติ ก่อนจะเดินออกไปหลังจากนั้นนางเอกก็เข้ามาหาพระเอกที่ห้อง เพื่อจะมาอธิบายเรื่องเมื่อกี้ แต่เขากลับบอกว่าเขาเข้าใจดี ก่อนจะสั่งให้นางเอกกลับไปทำงานได้แล้ว ทำให้นางเอกต้องกลับออกมา ทั้งๆที่ยังไม่ได้เคลียร์กันเลย หมอคิซุกิที่อยู่ในห้องก็อดไม่ได้ที่จะพูดประชดพระเอก เรื่องที่เขาไม่ยอมฟังนางเอกอธิบาย ว่าเท่จริงๆเลยนะพ่อคนคูลในคืนนั้นพระเอกได้เข้ามาคุยกับคามิโจ เรื่องที่จะผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ และเมื่อเขากำลังเดินออกจากห้อง คามิโจก็ได้ถามพระเอกขึ้นมาว่า นางเอกมีอะไรดี ทำไมเขาถึงชอบเธอจากนั้นเขาก็เริ่มพูดถึงนางเอกด้วยคำพูดที่ไม่ดี หาว่านางเอกเป็นคนเข้าหาเขาก่อน เขาสั่งให้ทำอะไร เธอก็ทำโดยไม่เคยปฏิเสธเขาสักครั้ง แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอมิโอริ เธอกำลังยืนคุยกับลูกน้องของคามิโจ ในระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นภายในห้อง พวกเขาจึงรีบเปิดประตูเข้าไป แล้วก็พบว่าพระเอกกำลังพยุงตัวคามิโจขึ้นมา หมอมิโอริถามกับพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พระเอกก็ไม่ยอมตอบ เขาหันไปพูดกับคามิโจว่าการผ่าตัดพรุ่งนี้จะเปลี่ยนหมอผู้ดูแลไหม ซึ่งคามิโจก็ตอบว่าไม่ พระเอกจึงเดินออกมาจากห้อง โดยมีคามิโจมองตามด้วยความโกรธ วันต่อมานางเอกก็ได้มาให้กำลังใจคามิโจก่อนผ่าตัด ซึ่งเขาก็ตอบเธอกลับมาด้วยท่าทีเรียบเฉย จากนั้นพระเอกก็เข้ามาในห้องผ่าตัด พวกเขามองหน้ากันเล็กน้อย เมื่อเวลาผ่านไป นางเอกก็ได้รับสายของหัวหน้าพยาบาล ว่าการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี ทำให้นางเอกโล่งใจ หลังจากนั้นนางเอกก็ได้รู้จากหัวหน้าพยาบาล ว่าพระเอกไม่สบาย และขอกลับบ้านไปก่อนแล้ว ทำให้เธอรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมา เมื่อถึงเวลาเลิกงาน นางเอกก็รีบกลับมาหาพระเอกที่ห้อง เธอดูแลเขาอย่างดี จนเขาอดสงสัยไม่ได้ ว่าดูเหมือนเธอจะดีใจที่เขาป่วย นางเอกก็ยิ้ม และบอกว่าเธอไม่เคยเห็นพระเอกอ่อนแอมาก่อน ก็เลยแอบดีใจนิดๆที่ได้ดูแลเขา จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้เปิดใจกัน นางเอกได้ถามถึงเรื่องของมิโนริ ซึ่งเขาก็บอกเธอไปตรงๆ ว่าเขายังคงมีความรู้สึก แต่มันเป็นความรู้สึกเจ็บ และกลัวว่าคนสำคัญจะจากเขาไป เมื่อเขาพูดจบ เขาก็ย้อนกลับไปหาเรื่องนางเอก ที่ชอบไปทำให้คนอื่นมาหลงรัก มันทำให้เขาหงุดหงิด นางเอกที่ได้ฟัง เธอก็กระเถิบเข้าไปหาพระเอก และถามว่าเขาหึงเธอใช่ไหม แต่พระเอกก็ไม่ยอมตอบ แถมไล่ให้นางเอกกลับห้องไปได้แล้ว นางเอกจึงโน้มตัวเข้าไปจุ๊บพระเอกซะเลย และบอกว่านี่เป็นการรักษา พระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวก็ติดหวัดหรอก แต่นางเอกกลับยิ้มและบอกว่าเธอเป็นคนบ้า ไม่ติดหวัดแน่นอน เขาจึงเรียกนางเอกว่าใหญ่บ้าด้วยความเอ็นดู พระเอกที่ปากไม่ตรงกับใจ ก็บอกให้นางเอกกลับไปได้แล้ว ทั้งๆที่มือยังจับเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ตัดมาที่คามิโจ เขาได้สั่งให้ลูกน้องไปทำอะไรบางอย่าง วันรุ่งขึ้น พระเอกก็มาทำงานพร้อมกับนางเอกตามปกติ แต่แล้วคามิโจก็เข้ามาพร้อมกับทนาย และได้ทำการฟ้องพระเอก เรื่องการใช้ความรุนแรงต่อผู้ป่วย และทำให้เกิดความเจ็บป่วยทางใจ ซึ่งก็คือตัวเขาเอง ทำให้ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และตอนที่หกและเจ็ดก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ